คู่ซี้ต่างขนาดต่างสายพันธุ์ เปิดมิตรภาพ 8 ปีระหว่างสุนัขกับช้าง ก่อนจำใจต้องพลัดพรากกันตลอดกาล มิตรภาพต่างสายพันธุ์ เรื่องราวอันแสนอบอุ่นของเจ้าสุนัขกับช้างตัวนี้ ที่แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพอันสวยงาม แม้จะแตกต่างสายพันธุ์ก็ตาม ช้างตัวนี้เป็นเพศเมีย ชื่อ Tarra อาศัยอยู่ในอุทยานอนุรักษ์ช้าง รัฐเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกา และมีเพื่อนเป็นเจ้าสุนัข ชื่อว่า Bella ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ซี้ที่สนิทกันมากๆ มักจะออกไปเที่ยวเล่นด้วยกันบ่อยๆช่วงหนึ่งที่ Bella ล้มป่วย ต้องพักรักษาตัวนานกว่า 3 สัปดาห์ ทำให้เจ้า Tarra ที่เป็นห่วงเพื่อน ต้องคอยนอนเฝ้าอยู่นอกอาคารทุกวัน แม้จะรู้ว่า Bella ไม่สามารถออกมาเล่นได้ทุกวันเหมือนเดิม แต่ Tarra ก็มักจะยื่นงวงข้ามรั้วเข้ามาทักทาย Bella อยู่เสมอ แม้ทั้งคู่จะมีช่วงเวลาที่ดีต่อกันยาวนานกว่า 8 ปี แต่ถึงอย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอดชีวิตเพราะในปี 2554 เบลล่าก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับ เนื่องจากถูกหมาป่าไคโยตี้จู่โจม แต่ที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือ เจ้าหน้าที่พบว่า Tarra เป็นคนพาร่างของเบลล่ากลับมายังโรงนา ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทั้งคู่ใช้เวลานอนหลับกันบ่อยๆด้วยตัวเอง หลังจากที่เบลล่าจากไป ก็ทำให้ Tarra โศกเศร้าเป็นอย่างมากเจ้าหน้าที่กล่าวว่าเราไม่สามารถรักษาความเจ็บปวดทางด้านจิตใจของ Tarra ได้เลย สิ่งเดียวที่พอจะช่วยได้ก็คือ เพื่อนช้างคนอื่นๆที่ช่วยหาอาหารมาให้ Tarra กิน และคอยอยู่เคียงข้าง พวกมันพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน Tarra มักจะไปยืนหน้าและนอนหน้าหลุมของเบลล่าเสมอ พร้อมกับเอาอาหารมาวางไว้อีกด้วยถึงแม้ว่าเบลล่าจะไม่อยู่ในโลกนี้อีกต่อไป แต่มิตรภาพอันมีค่าจะไม่มีทางหายไป Tarra ก็ยังคงจดจำเพื่อนที่ดีที่สุด และไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ